ภาวนาทุกวันมิตกนรก เสกน้ำล้างหน้าทุกวันกันโรคภัยไข้เจ็บกันคุณไสยทั้งมวล ถ้าจะให้มีตบะเดชะให้ภาวนาทุกวัน เกิดสง่าราศีเป็นที่เมตตาแก่คนทั้งหลาย ให้ภาวนาแล้วแผ่เมตตาให้คนทั้งปวง ใครที่คิดร้ายก็มีอันเป็นไป ถ้าปรารถนาสิ่งใดให้ภาวนาคาถานี้ 18 ครั้ง เป็นไปได้ดังใจนึก ถ้าจะให้เป็นมหาจังงัง ให้ภาวนาคาถานี้ 8 ครั้ง ถ้าจะให้เป็นมหาละรวยให้ภาวนา 9 ครั้ง ถ้าช้างม้าวัวควายสัตว์ที่ดุร้ายทั้งหลายให้เสกหญ้าเสกของให้มันกิน มันจะกลับใจอ่อนรักเรา ถ้าภูตผีเข้าคนให้เสกข้าวให้มันกินมันจะออก ถ้าปรารถนาจะให้เสียงเพราะให้เสกสีผึ้งสีปากเสกหมากกิน ไปเทศนาสวดร้องที่ไหนเป็นที่พอใจแก่คนทั้งหลาย ให้เสกแป้งผัดหน้าเสกมงกุฎรัดเกล้าเป็นสง่าราศีใครเห็นใครรักทุกคน เอาใบลานหรือกระดาษว่าวมาลงคาถานี้ทำเป็นมงคลเสกด้วยตนเอง สารพัดกันศาสตราวุธทั้งหลายเป็นที่วิเศษนักแล
จะต้องท่องนะโมสามจบก่อน แล้วตามด้วยบทสวดว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ